この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
วันนี้เราอยู่กันที่ SBK Superbikeskit นะครับ วงเวียนพระราม 5 ที่นี่เป็นร้าน Dyno Jet นะครับ เนี่ย อยู่ในนี้ เวลามาจูนรถนะ ก็วันนี้นะครับมารับรถ CBR 650R e clutch คันผมเป็นปี 2024 นะครับ เมื่อวันก่อนเพิ่งไปเปลี่ยนกรองอากาศมานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ตามช่องอยู่แล้วเนี่ย จะเห็นว่าผมไปแต่งท่อเป็น Akrapovic Full System นะครับ อันนี้เปลี่ยนมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ท่อเนี่ยเป็นท่อของปี 19 นะครับ 650R เนี่ย ก็คือใส่ด้วยกันได้ก็เลยเปลี่ยนท่อก่อน แต่ว่ายังไม่จูน เพราะว่า map เพิ่งมาเองนะครับ โอ้โห รอตั้งปีครึ่งอะเกือบ2 ปีนะครับ มาดูซิ รถแม่งลุยฝนมายังไม่ล้างเลย <coughs> เดี๋ยวให้วอร์มสักครู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้วอร์มเครื่องนิดนึงนะครับ ปล่อยไหลนิดนึง เพราะว่าเราจะอัดกันใช่ไหม <laughs> ก็รู้สึกว่า torque แรงบิดมาเร็วขึ้นนะครับ ติดมือขึ้นในรอบต่ำนะครับ กราฟเดี๋ยวมีขึ้นให้นะครับ <laughs> เอานะครับโอ้แรงขึ้นแรงขึ้นเห็นเลยฮะ ที่จูนไปนะครับ ปกติรถเดิมๆใช่ไหมครับ รถเดิมๆเนี่ยเราเติม 95 นะครับ เราเติม 95 โซฮอล95 พออันนี้จูน Stage 1 ใช่ไหมครับ เราจะเปลี่ยนเป็น E20 นะครับ E20 เต็มถังครับ รายละเอียดลึกๆไปถามคุณลุง SBK ได้นะครับผมไม่ลงตรงนี้แล้วกัน แต่ก็คือคันเก่าผมนะ คันเก่าผมก็ทำอย่างนี้นะครับ CB 650R แล้ว คนถามว่า long term เนี่ยนานๆไปเนี่ยจะมีปัญหาอะไรไหม ใครที่ตามช่องผมอยู่นะครับ ใครที่ตามช่องผมอยู่ คันเก่าเนี่ยผมปี 2019 ปลายปีนะครับ CB ตากลมอ่ะยังไม่ใช่ตาหยดน้ำอ่ะ ผมจูนมาใช่ไหม โอ้ยมาลั่นแล้วนะตอนนี้ คันเก่าผมจูนมาใช่ไหมครับ แล้ว คันเก่าเนี่ยผมขี่ไป 80,000 กว่าโลนะครับ ตอน service ใหญ่ตอนตั้งวาล์วทุกครั้งเนี่ย ช่างก็เช็คดูเครื่องยนต์ก็บอกไม่มีปัญหาเขาก็บอกดูเหมือนรถใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นการจูนแล้วเติมเป็น E20 อะไรอย่างนี้ไม่ได้มีผลนะครับ เคยมีคนถามว่า ถ้าเปลี่ยนท่อ slip on เนี่ยต้องจูนไหมนะครับ ก็บอกว่าไม่ต้องนะครับ เปลี่ยนแค่ slip on อย่างเดียวไม่ต้อง เปลี่ยน slip on ได้อะไรได้เสียง แค่นั้นเองเปลี่ยน slip on ได้แค่เสียงแค่นั้นเองนะครับ คราวนี้ถ้าเปลี่ยนท่อ full ล่ะ ต้องจูนไหม ก็ต้องบอกว่า ควรจะจูนนะครับ ไม่ถึงกับต้องจูนนะ แต่ควรจะจูนถ้าเปลี่ยนท่อ full เพราะว่าเขาบอกว่านะว่านานๆไปเนี่ย ถ้าเปลี่ยนท่อ full แล้วไม่จูนเนี่ย ไอเครื่องยนต์เนี่ยมันจ่ายน้ำมันเขาบอกว่าบางใช่ไหมมันจะภาษาอังกฤษเรียกว่า run lean นะครับ lean ที่แปลว่าบาง ถ้าคุณเปลี่ยนกรองอากาศ แล้วคุณไม่จูนนะครับ ไอ รถมันจะบางนะครับ น้ำมันมันจะบางมากเห็นทันทีเลยนะครับ แล้ว คุณจะเห็นเลยว่ารถมันจะอืดเลยนะครับผมลองมาแล้วนะครับกับคันเก่าๆเขาเลยมีว่า stage 1 upgrade นะครับ อย่างของ Harley เนี่ยก็คือท่อ เปลี่ยนท่อ เปลี่ยนกรองอากาศนะครับ แล้วก็ไป remap หรือมาจูนนะครับ นี่คือทำมาเป็นเซตเลย คุณเปลี่ยนกรองอากาศแล้วคุณไม่จูนนะรถคุณจะวิ่งแย่กว่าเดิมนะครับ เพราะว่า ECM ของรถเนี่ย มันยังเขาเรียกว่ามันยังจ่ายน้ำมันเนี่ย มันยังจ่ายน้ำมันเหมือนกับคุณใช้ท่อเดิมกรองอากาศเดิมอยู่นะครับ คุณก็ต้องไป remap มันใหม่ให้มันว่าเฮ้ยกูเปลี่ยนท่อแล้วนะ ก็คือ input กับ output ใช่ไหมเขาเรียกว่า air to fuel ratio นะครับ หรือค่า AF นะครับ AF ย่อมาจาก air fuel แต่ถ้าคุณขับฮาร์เลย์คุณเปลี่ยนท่อกรองแล้วคุณอยากจะแค่แฟดกล่องเดิมนะครับ คุณก็มา dyno คุณจะไปร้านไหนก็ได้แหละเนอะแต่อันนี้ร้านนี้ ผมทำมานานแล้วนะครับ เขาก็รู้แล้วว่าผมจะเอาแบบไหน หรือคุณฮาร์เลย์คุณมีกล่อง คุณจะมาจูน dyno ด้วยก็ได้นะ แต่ก็เสียตังค์เยอะนะครับ เพราะคุณต้องซื้อกล่องด้วยเท่านั้นเอง ก็เป็นข้อมูลนะครับ เดี๋ยว ลงลิงก์นะครับ ในเพจของเขา เขามี YouTube Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ของเพจกับของ Channel เขาไว้ ไปคุยกันเองนะ มีคนถามว่าคุ้มไหมที่จะจูน ก็ต้องบอกว่า 650 ขึ้นมาค่อยทำ ถ้าคุณจะอยู่กับมัน เอาบอกว่าอย่างน้อย 3 ปีนะ ผมบอกแล้วนะ อยู่กับรถ สมมุติคุณอยู่กับรถคันนี้อย่างน้อย 3 ปี คุณจะเปลี่ยนท่อ full นะครับ แบบตัวดีเลยอย่างเงี้ย Akrapovic อย่างเงี้ยอย่างดีๆเลย คันเล็กนะครับ คันเล็กคือ 300 400 500 นะครับ พวกนี้ไม่แนะนำคุณจะทำก็ได้นะ แต่ผมไม่แนะนำเพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับ กับสิ่งที่คุณจะได้มา เพราะขนาดคันนี้เนี่ย คือผมได้แค่แรงต้น แต่มันก็ถ้าคุณขับ มันก็ไม่เยอะนะ ผมให้ประมาณ 7% บวกลบเองนะครับ7ถึง 10% อย่างเงี้ยไอ500 650อ่ะคุณไม่ค่อยรู้สึกหรอกความร้อนนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกฮาร์เลย์ตัวพันหรือว่าสปอร์ตตัวพันเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าบางครั้งแม่งร้อนร้อนมากนะครับ เออ นี่อะไร CL เออ มันขึ้นเยอะ <laughs> นี่ขี่มาราชพฤกษ์มันมากนะต้องควบคุม ความตื่นเต้นของตัวเองนะครับไม่ให้มันแบบ มากไปนะไม่งั้นแบบโอ้โหแม่ง คือพอมันติดมือใช่ไหมคุณก็อยากซิ่งอ่ะนะครับแต่พอแบบว่าเข้าเขตเมืองแล้วก็ต้อง ยั้งมือหน่อย เนี่ยมามุดให้ มันก็จะพยศหน่อยนะตอนเกียร์หนึ่งนะครับเทียบกับของเดิมของเดิมจะมันนุ่มกว่าเอ้ยเพราะของเดิมอะแรงท้องมันมาช้ากว่าใช่ไหมเนี่ย แต่พอทุนมาเสร็จปั๊บเนี่ยหนึ่งอะเนี่ย ฮะ โอเคพอแล้วเดี๋ยวอันตราย แต่ยังไงอ่ะสิ่งที่ชอบที่สุดนะครับคือความร้อนนะครับความร้อนเนี่ยหายไปแล้วนิดเดียวเองเหลือแค่อุ่นๆนิดเดียว เนี่ยความร้อนที่ขาขวานะครับ อุ่น อุ่นนิดเดียวเมื่อก่อนจะอุ่นมากนะครับนะไม่อวยเลยความร้อนนี่คือประเด็นหลักเลยที่ ความร้อนนี่คือ factor หลักเลยนะครับที่ผมจะไป tune เนี่ย หายไปเลย เลยบอกว่าถ้า คันคุณเนี่ยเป็นคันที่แบบมันไม่ร้อนอยู่แล้วเนอะ500 ซีซีลงไปเนี่ย ไม่ร้อนอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้อง concern ตรงนี้เพราะว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยผมก็บอกอย่างไม่อวยว่า 7% 8% 9% อย่างนี้เองนะครับบวกลบมันรู้สึกแหละแต่มันไม่ถึงกับว่า ต่างกันเยอะมากนะครับ เพราะถ้าเบื่อบอกว่าอยากแต่งให้แรงอ่ะคุณ โอ้โหโหดเว้ย อยากแต่งให้อยากเอาแรงๆไป up CC ดีกว่าครับไปเล่นคันอื่นดีกว่าโอ้โหนี่โหดเว้ยเนี่ยมาแต่ข้อแตกต่างของวันนี้กูมี e-clutch นะครับ พอกูมี e-clutch เนี่ยกูเจออย่างเงี้ยไม่เป็นไร เนี่ยไม่ต้องเลี้ยงละสบายโอเคไงวันนี้ก็ขอบคุณที่ รับชมจนจบนะครับ
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。